ส่วนใหญ่ที่สอบถามมาสักครู่นะครับนักท่องเที่ยวที่มาที่นี่ครับนอกจากเขาจะไม่มีรถโดยสารเองอยู่แล้วเขาจะมาก็ต้องมีเช่ามอเตอร์ไซค์นะครับรายวันหรือไม่ก็อย่างที่เราบอกอย่างเราจะเดินทางสกายแล็บเราไปหลายๆคนนะครับ
Never have this night again. So come on, tell me, if not now, then when will you find?
พอถึงเกาะสีชัง สิ่งแรกที่ ผมมาก็คือ พยายามหารถครับ เราไม่รู้จะไปเดินทางยังไงผมก็ มี2 choice ให้เลือกตอนนั้นคือรถมอเตอร์ไซค์ให้เช่าครับ มอเตอร์ไซค์ก็วันละ250 บาทเช่าทั้งวันครับคืนอีกวันหนึ่งก็250 บาทถือว่าถูกมากครับเช่า2วันเลย แต่ว่าผมเลือกเพราะว่าผมมาหลายคนผมก็เลือกเช่าเป็นรถสกายแล็บครับเป็นคล้ายๆ3ล้อตุ๊กๆครับแต่ว่าคันจะใหญ่กว่า แล้วก็เราก็ได้นั่งรถครับผม เดินทางไปที่ ที่พักของเรานะครับผมที่แรกคือรส110ครับไปพบกับพี่พร ซึ่งพี่พรก็ได้เชิญเข้ามาในบ้านนั่งพูดคุยกันสักพักหนึ่งแล้วก็พี่พรก็ได้เลี้ยงข้าวพวกเราเลยครับ ครับตอนนี้ก็อยู่พี่พรนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับผมเดี๋ยววันนี้เราจะไปไหนกันบ้างครับพอทราบรายละเอียดไหมครับ
โปรแกรมน้องโชคดีจังเลยเดี๋ยวพี่ขอต้อนรับเข้าสู่รส110ก่อนนะคะที่นี่เป็น
ครับ อ๋อ
small hotel ของพี่เอง
ครับ
เราเรียกว่าเป็นโรงแรมเล็กๆ
ครับ
เพราะว่าวันนี้แหมรู้สึกคิวเที่ยวด้วยใช่ไหม
ใช่ผมมา2วัน1คืนซึ่งแบบเวลาน้อยมากใจผมอยากมาสัก3-4วันแต่ว่าเวลาเรามีแค่นี้จริงๆครับ
ใช่ใช่ค่ะ ธรรมดาแล้วเกาะสีชังเนี่ยมีทั้งวัด มีทั้งวัง มีทั้งเวียง
ครับ
คือวัดนี่นะเกาะสีชังจะเป็นวัดตามถ้ำ
อ๋อ
เพราะฉะนั้นต้องมีทัศนียภาพไปดูนู่นดูนี่ตามถ้ำ
อ๋อได้
ไปวัง
อ๋อไม่มากเลย
กลางคืนเดี๋ยวเราไปเดินเล่นกัน
อ๋อดีเลยครับดีเลยครับ
ก็จะมีประภาคารเปลี่ยนสีได้
ครับ
มีทั้งวัด มีทั้งวัง
ครับ
มีทั้งเวียง
อะฮะ
ไอ้ตรงเวียงเนี่ยเขาเรียกว่าเมือง
อืม
สมมุติว่ายกตัวอย่างอย่างเกาะบางเกาะเป็นเกาะธรรมชาติไม่มีผู้คน
ครับผม
ก็ไม่มีเมือง ไม่มีอารมณ์เมือง
ครับ ครับ
เดี๋ยวคุณก็ได้ดูอารมณ์คนเมือง
อ๋อชุมชนโรงครบทุกอย่างโรงเรียนวัดอะฮะดีครับ
คนเกาะสีชัง
พอผมเจอพี่พรครั้งแรกเนี่ยครับผมรู้สึกประทับใจครับเหมือนผมไปหลายๆที่แล้วเจอคนที่คอยช่วยเหลือเราครับพี่พรเป็นอีกคนหนึ่งครับที่ช่วยเหลือดีมากครับผมทั้งเลี้ยงข้าวนะครับผมดูแล take care ให้ข้อมูลครับเราไม่รู้อะไรนี่เขาช่วยเต็มที่เลยครับที่สำคัญไม่เก็บเงินผมเลยครับผมเพราะว่าเราถือว่ามาเป็นนักท่องเที่ยวคนหนึ่งที่อยากมาสนใจหาความรู้ด้วยครับ
ค่ะ
ก็เดี๋ยว รีบไปดีกว่าครับเพราะได้
ได้ได้
ทำเวลาเดี๋ยวเราขอไปดูที่พักก่อนนะครับ
ใช่ใช่เดี๋ยวอย่างนั้น
ดูรีสอร์ทว่าสวยแค่ไหน
จะเชิญชมคืออย่างนี้พี่อยากจะต้องขอพาชมก่อนเพราะบางคนมี
ใช่ฮะ ได้
budget จำกัด
ครับผม
บางคนมี budget มากนิดนึง
ครับผม
มันก็จะมีของทางใช่
หลากหลายสไตล์ว่าใครจะพักแบบไหนคือ
อย่างที่รอสอเนี่ยเราจะเป็น
ใช่
small hotel ก็จะใช้ budget น้อยกว่าทางปาริฮัตนิดหน่อย
อ๋อ
แต่ว่าถ้าเป็น nature เนี่ยก็อยู่ที่
อ๋อครับมีกิจกรรมด้วยที่นู่นครับผม
ใช่ใช่แต่คนที่พักที่รอสอเองก็สามารถจะเข้าไปใช้กิจกรรมที่ปาริฮัตได้เหมือนปกตินะ
อ๋อแชร์กันนะครับเพราะว่าเครือเดียวกันครับ
ใช่ ใช่ใช่ค่ะยินดี
พอดีเลยครับผม
งั้นเดี๋ยวเราไปกันเลยไหม
ครับเราก็ไปดูครับแล้วอาจจะพักผ่อนเอาแรงแล้วก็เดี๋ยวจะไปลุยทั้งวันเลยครับไปเที่ยวไปชมครับ
เอาได้เลย เตรียม
มาเรียบร้อยครับ
เสื้อผ้ามานะกระโดดโฮสอะไรทุกอย่างนะ
ครบแน่นอนครับ <laughs> ขอบคุณมากครับไปเดี๋ยวไป
โอเคครับ เชิญครับ
We've been waiting for a woman. We're all crying out for someone human. Lord knows we've waited for a man. We're all stuck with the luck we're given.
คุ้มค่ามากครับเทปนี้เพราะว่า ผมไม่คิดว่าเขาเป็นคนคนหนึ่งที่ไม่ใช่คนในครอบครัวผมนี่ครับเขาช่วยโดยที่เขาไม่หวังอะไรเลยครับโอเคครับอย่างที่บอกครับถ้าใครพักที่นี่นะครับรส110นะครับก็จะมีอาหารให้3มื้อครับอันนี้คือมื้อเช้าครับผมเราต้องทานก่อนครับเติมพลังเดี๋ยวนี้เราไปหลายที่ครับ <laughs> วันนี้ขอบคุณพี่พรด้วยนะครับผมที่มีอาหารอร่อยๆให้ด้วยครับ
เชิญเลยค่ะเชิญเลยค่ะ ลองดูลอง
ทั้งวันนะลุยกันแน่นอนครับผมต้องเติมพลังก่อนครับเข้าเช้าอย่างนี้เดี๋ยวไปเที่ยวกันต่อครับทานก่อนครับ โอ้อร่อยมากเลยครับ
Of the love in the earth. We could carry on regardless should we care. We could leave it to the
โอเคครับตอนนี้แบงก์ก็ทานข้าวเรียบร้อยแล้วครับที่รส110นะครับพี่พรก็เลี้ยงข้าวเรียบร้อยเราก็กำลังเดินทางไปต่อนะครับผมที่รีสอร์ทปาริฮัทครับเป็นอีกที่หนึ่งในเครือเดียวกันของพี่พรเขานะครับผม เราก็เดินทางกันโดยสกายแล็บนะครับพร้อมทีมงานนะครับตอนนี้ก็ ดูสองบรรยากาศข้างทางนะครับระหว่างทางเราเดินไปครับ
Give me all the loving that you promised. If our love days are suddenly upon us. I want to feel a part of it all. I want to look into the eyes of strangers. If I fall, I need someone to catch me.